วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม โยมต้องการเอาเงินมาทำบุญ ควรทำอย่างไร เมื่อโยมมีศรัทธา ต้องการเอาเงินมาทำบุญกับพระภิกษุ ควรทำให้ถูกต้อง ตามพระวินัย วิธีที่ถูกต้องนั้น มีสองวิธี คือ หนึ่ง โยมเขียนใบปวารณาเสร็จแล้ว นำเงินเหล่านั้นไปมอบไว้กับไวยาวัจกร พร้อมสั่งว่า คุณช่วยจัดหาสิ่งของที่สมควรถวายแก่พระคุณเจ้า เท่ากับจำนวนเงินนั้น แล้วนำเอาใบปวารณามาถวายพระ ให้ท่านรับรู้รับทราบ เฉพาะในใบปวารณาเท่านั้น วิธีที่หนึ่งนี้มีวิธีปฏิบัติเหมือนในเมนะทกะสิกขาบท คือทายกเป็นผู้ระบุชื่อไวยาวัจกรเอง เพราะฉะนั้นภิกษุผู้ไม่ยินดีมูลค่า ยินดีแต่กัปปิยะสิ่งของที่สมควรจะขอกี่ครั้งก็ได้ ไม่มีกำหนด แม้ตั้งพันครั้งก็ควร สอง โยมนำเงินเหล่านั้นมาแล้ว ถามพระว่าที่วัดนี้มีไวยาวัจกรไหมครับ หรือพูดว่าใครเป็นไวยาวัจกร เก็บรักษาเงินเหล่านี้ ถ้าไวยาวัจกรอยู่ต่อหน้า ท่านจะตอบว่า คนนี้เป็นไวยาวัจกร ถ้าไวยาวัจกรไม่ได้อยู่ต่อหน้า ท่านก็จะตอบว่า คนชื่อนี้อยู่บ้านโน้น เป็นไวยาวัจกร ถ้าโยมไม่ถามก่อน ท่านจะบอกอ้างไวยาวัจกรว่า เอาไปไว้กับคนนั้น คนนั้นเป็นไวยาวัจกรอย่างนี้ไม่ได้ ไม่พ้นจากอาบัติ ท่านควรพูดปฏิเสธว่า อาตมาไม่รับเงิน หรือพระรับเงินไม่ได้ต้องอาบัติ เมื่อโยมเอาเงินเหล่านั้นไปมอบให้ไวยาวัจกร และสั่งเขาให้เข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เข้าไปหาพระบอกว่า โยมได้บอกไวยาวัจกรให้เข้าใจแล้ว ท่านต้องการสิ่งของที่สมควร ขอจงบอกนะครับ วิธีที่สองนี้ มีวิธีปฏิบัติเหมือนในราชสิกขาบท คือ พระภิกษุเป็นผู้ระบุชื่อไวยาวัจกร มีกำหนดขอได้สามครั้ง แต่ไม่เกินหกครั้ง ขอได้สามครั้ง ยืนได้หกครั้ง ถ้าจะขออย่างเดียว ขอได้ไม่เกินหกครั้ง ตัวอย่างการใช้คำที่สมควร โยมผู้มีความต้องการเอาเงินมาทำบุญ ควรกล่าวคำที่สมควร ตามเมนัตถกสิกขาบทดังนี้ กระผมขอถวายปัจจัยสี่ และสิ่งของอันสมควรแก่สมณบริโภค เป็นมูลค่าเท่านี้บาท เท่านี้สตางค์ ถ้าพระคุณเจ้า ประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใด เท่ากำหนดนี้ โปรดเรียกจากไวยาวัจกร ผู้รับมอบนั้นเถิด หรือจะพูดสั้นๆว่า โยมขอถวายสิ่งของที่สมควรแก่ท่าน มีมูลค่าจำนวนเท่านี้บาท ถ้าท่านต้องการสิ่งใด ขอให้แจ้งกับคุณ ชื่อไวยาวัจกร ตัวอย่างใบพรรณนากับไวยาวัจกร ข้าพเจ้า ชื่อ ขอถวายสิ่งของที่สมควรแก่สมณบริโภค แด่พระคุณเจ้า หากพระคุณเจ้ามีความประสงค์สิ่งใดโปรดบอก ความประสงค์แก่ไวยาวัจกรของพระคุณเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าได้มอบปัจจัยจำนวนเท่านี้บาท แก่คุณ ชื่อไวยาวัจกร ผู้เป็นไวยาวัจกรของพระคุณเจ้าแล้ว และได้บอกไวยาวัจกรนั้นไว้ว่า จงจัดหาสิ่งของที่สมควร ถวายแด่พระคุณเจ้า นิมนต์พระคุณเจ้าใช้สอยสิ่งของที่สมควรตามประสงค์เทอญ